ว่ากันว่าตลาดพลูมีแต่ของอร่อย มันคือเรื่องจริงค่ะทุกคน เริ่มที่ร้านแรกกันเลย เหลาอาหารตามสั่งร้านเก่าแก่จากสวนมะลิสู่ตลาดพลูติดอยู่กับธนาคารกรุงเทพพอมาถึงเราก็สั่งกระเพรากุ้งไข่เจียวไปหนึ่งกลุ่มมันเป็นกระเพราโบราณที่ตามหามานานนะแก
เป็น พ
คืออร่อยมาก กุ้งตัวใหญ่มาก คือฉ่ำมาแก ไปกันต่อร้านสุริยางกาแฟ ร้านจะอยู่ที่วัดกลางนะคะ ร้านกาแฟยามเช้า
คะ
บรรยากาศดีดีๆตกแต่งร้านสไตล์วินเทจมากๆ โบราณสุดๆ มีปาท่องโก๋ร้อนๆด้วยนะ เมนูราคาน่ารักต้นแค่แก้วละ
เริ่ม
ยี่สิบ บาท ในขณะที่เรานั่งทานจะมีเรือขับผ่านแบบนี้อยู่ตลอดขนมปังสังขยาคืออร่อยมาก
ขนม
ไปกันต่อร้านนี้อ่างตำนานไข่แข็งแห่งตลาดพลู signature ของร้านไอติมไข่แข็ง การันตีความอร่อยจากหลาย ๆ ช่องที่มาถ่ายรายการ และนี่คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ตระเบิดไข่เค็ม
และ
มาเที่ยวตลาดพลูกันเยอะๆนะคะ ของดีของอร่อยตลาดพลูรับจ
ไปแล้ว
บนะคะ บุยบุย